ไม่หลุดโฟกัสด้วยไอ้เนี่ย เจอผมแน่
ฮัลโหลครับมาติดต่อแล้วเนี่ยคุณหมวกดำคุณคุ้นจัดอ่ะ
เอวคนสุด
<laughs> ไม่ต้องมาหาไอ้สัตว์ เมื่อวานมึงรายได้ดีป้าที่ไปปล้นอยู่ขายหมูอะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใช่ใช่ใช่พวกมึงป่ะมาแต่งไม่ใช่นีออนเทาอะ
ว่า
มารับใบครับ
รู้ตัวเลยเหรอรู้ตัวเลยเหรอทำอะไรผิดรู้ตัวเลยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้กะเอารถคันนั้นหนีอยู่แล้วไงผมเลยเก็บไปเลย
ไม่ประเด็นคือเราเอารถคันนั้นไปปล้นถูกต้องป่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเวลาถึงเวลามาปุ๊บอะตำรวจเขาไล่อยู่อะยังไงมันเก็บไม่ได้เพราะมันถือว่าเป็นเบาะแสชิ้นหนึ่ง ซึ่งจริงๆตามหลักแล้วอะถ้าตามหลัก roleplay มันเก็บไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
เอาจริงๆว่ากะว่าจะทิ้งรถไปตอนนั้นแหละแต่ตำรวจมันยิงไม่หยุดไง
อ่า
ถ้าแบบว่าเออมาถึงหน้าบ้านแล้วอันนั้นรับเลยครับผมผิดเอง
และ โอเคโอเคตามมานะ
ประกาศเลยครับ
อ่า
แบบ5-6 โมงไหมบอกว่าพาวิลลี่ไปเข้า training มึงดิ ไอวิลลี่มันโง่อะ ไอวิลลี่มันโง่มากอ่ะเนิร์ก
ตีสโตร์
อะไรควาย
แล้วมึงไม่ปั๊มอ่ะอย่าปั๊มอย่าปั๊มไอ้เหี้ยไอ้ดอก
ข้อหาดิสโตดีเอส
อะไรอย่างงี้ในกรณีนี้ผมถามก่อนพี่เม้ง
อ่าฮะอ่าฮะ
ตำรวจเขายังไม่รู้ใช่ไหมผมเป็นใคร ถ้าพี่ประกาศไปแล้ว
ไม่รู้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 
แล้วถ้าเขาเสือกรู้ขึ้นมาพี่ ใช้คำนี้เลย
ไม่ ในความหมายอ่ะคือตามถ้าตามหลักอ่ะที่เขาต้องได้อ่ะ
อ่ะ
ไม่
คือเขาสมมติว่าเขาเช็ครถใช่ป่ะ
เนิร์กเป็นคนเปิ้ล
ถ้าสมมติ
อืม
ปล้นเหรอ
ถ้าเป็นตาม story อ่ะคือเองสมมติเองเอารถคันอื่นหนีไปก็จริงอ่ะ แต่คือเขายังไงเขาก็ต้องรู้เป็นเองอยู่แล้วเพราะเขาต้องรถคันนั้นเป็นทะเบียนเข้าใจลมป่ะ
โอเค โอเค
แต่ไอ้แค่นี้
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อ่า
ไม่ได้จบ
โอ้
โอ้โหไม้จักรพรรดิก็หนักเลยไม้จักรพรรดิก็หนักเลยอันนี้หนักเลยอันนี้หนักเลยเนอะอันนี้หนักเลย
ไม่ดี no อันนี้หนักอันนี้หนักสุด ฮัลโหลน้องพี่ขอของคืนได้ไหมอ่ะ พี่จนจริงว่ะแก๊งเองอ่ะฮัลโหลคุยกันก่อนดัดเสียงคุยก็ได้ โอ้ย คือเงินแก๊งพี่ไม่มีจ่ายอะนะเองเอาไปหมดตัวแบบเนี้ย พี่ก็ลำบากนะ ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่
ขอของคืนได้ไหม
ของอะไรไม่ได้เป็นคนปล้น
ก็เพื่อนเองไงก็มาด้วยกันน่ะเห็นอยู่
ไม่รู้ไปเจอมาข้างทางใครก็ไม่รู้ล่ะ
เอา
รู้จัก
มึงรับคนแปลกหน้าขึ้นรถนี่นะ มึงเป็นโชเฟอร์เหรอ
หน้ามันแก๊ปไหมเหมือนอยู่แหละใช่เป็นแก๊ป
ไอ้เนิร์กไอ้เฮียเนี่ยป้อนพี่เนี่ย
ไอ้เหรอ
หล่อเลย
เปลวจังวะ
ไม่อะไร
ไม่มีจิตสำนึกบ้างไหม ถามเนี่ยเอา สมควรละโดนแจ้งไปสมควรละ
ทำงานเป็นหลังคนหลังคนอยู่แล้วไงปกติอะมันก็เป็นงานอยู่ดีไม่อยากเหยียดอาชีพได้ไหมครับคุณ แม่ผมก็ทำงานในส่วนของผมนะ
อ่ะ
ไม่เราเพื่อนเองไงหัวเบอร์เกอร์อะ
ครับทำไมครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ใช่เพื่อนผมบอกแล้วผมเป็นโชเฟอร์ผมไปรับเขามา
อันนี้พี่
ผมยังไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นใคร
คือ อันนี้คือหกละวิลลี่
อยากได้คืนน่ะขอได้ไหม
วิลลี่พี่จะไปอ้อนเขาทำไม
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างไหนบอกผมหน่อย
มีเงินแล้วก็มีเพชรแดงอ่ะ
เงิน250,000
เพชรแดง86 เมตร
ไม่ พี่ก่อนเอ็นพูดใหม่ดิ
อะอะไรนะ
86 เมตร
แล้วก็เงินอีกเท่าไหร่นะ
เงินอีกหลายอ่ะมันจกไปอ่ะมันกดแม็ก
มันหายากรู้ไหม
คือมันกด
เท่าไหร่นะแป๊บ
อะไรนะวิลลี่มึงแทงมึงบอกกูโทรมาบอกกูรู้มึงแทงเสมอถูกสองตาไม่ใช่หรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเยอะอะเงินอ่ะ
ถอดหมวกดำๆออกมาดิ ตบหมวกกันน็อกว่า
พี่บ๊อบไอเหลี่ยมพี่ไอพี่เหลี่ยม พี่บ๊อบไอพี่เหลี่ยม พี่บ๊อบ พี่อะพี่บ๊อบนี่มันพี่บ๊อบนี่เขาสุดจริงๆนะเว้ย เขาอมของอะไอเหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่งไปได้ไหมแต่อันนี้หน้าเวทีมันก็ต่อ story กันไม่ได้หรอกแต่ว่าไม่ได้จะไล่ตามจากเวทีนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่ว่าอยากได้ของคืนไง
ไม่แต่แป๊บนึงได้ไหมขอคุยธุระแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวบอก
โอเค
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ
เออว่าไง
พี่อมของเหรอพี่อมของเหรอ
ไม่ได้อมอะไร
89 เมตรพี่อมของใช่ไหม
อะไรไม่ได้อมมีอะไร
เจ้าตัวเป็นคนบอกว่าพี่ว่าโดนปล้นอะไรไปบ้างพี่อมของใช่ไหม
เอ้า เกี่ยวอะไรกับว่า
เอ้าก็พี่เป็นคนปล้นคนนั้นน่ะแล้วพี่บอกได้แค่40,000แม่งบอกโดนปล้นตามไป250,000กับเพชร95 เมตรไอ้กับไป89 เมตร
250,000เฮียอะไร
อะไรไม่แต่เพชรแดงแต่เพชรแดงอ่ะเพชรแดงอ่ะเพชรแดงคืออะไรเพชรแดงคืออะไร
ทำไมอ่ะต้องคืนเหรอไม่ต้องคืนดิ
ไม่ต้องคืนไม่ต้องคืนแต่พี่จะไม่แบ่งพวกผมเลยหรือไง ไอ้เหี้ยคนเลวอ่ะ กูมากับโจรกูโดนโจรปล้นอีกทีนึง
ฮัลโหลครับคุณโจรไม่สงสารกันเหรอครับ
ครับ
สงสารผมเถอะ
ผมก็อยากจะคืนเหมือนกันแต่เขาก็บิดผมไปแล้วเหมือนกันคนนั้นน่ะ
แล้วคุณติดต่อเขาได้ไงอ่ะ
เอา
ขอเบอร์เขาได้ไหมขอเบอร์เขาได้ไหม
ไม่ได้ เอางี้ผมคุยผมมาในฐานะของแบบไม่ระบุตัวตนน่ะเขาก็เช่นกันเขาเป็นคนรู้จักผมจริงใช่อันนี้ ผมสามารถคืนได้ไหมใช่ผมอยากคืนคุณมากเลยเว้ยแต่เขาปิดผมไปแล้วเขาก็หักหลังผมเหมือนกัน
โจรในโจรในโจรเหรอ
ใช่เขาเป็นคนไม่ดี จริงๆอ่ะผมควรได้ส่วนแบ่งอย่างการที่ปล้นคุณเว้ยแต่ผมไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
ไม่มันตอบไม่ได้เราจะไล่เขาจากตรงนี้ไม่ได้เพื่อน
พี่จากัวอยู่ไหน
ทำไมกำลังจะโดนไล่กระทืบอยู่นะแกงเลยอะไรนะ
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวไอ้เหี้ยกูเป็นโจรอยู่ไอ้สัส
โอเคสู้สู้วางเองได้เลย
โอเคแป๊บนึงมีอะไรเหรอไปบอกก่อนดิ
เปล่ากะชวนมันทำงานด้วยกันไง
ทำงานอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปทำด้วยเดี๋ยวพี่รอดแล้วแป๊บเดียวน้องชาย
เอเ
โอเค
เขียนไว้มา
เฮ้ยเอ็งไปใส่ผ้า
พี่ก๊อฟอยู่ไหน
เพื่อนเขาทำไม
ใครใส่ผ้ากันเปื้อน
ไปใส่ผ้ากันเปื้อนเอแซปเอแซเพื่ออะไร
ผ้ากันเปื้อนอะไรผ้าห้อยตูดเนอะผ้ากันเปื้อนอะไร
ไอ้เหี้ยนี่หมิ่นนะไอ้เนิร์ด
ไม่โทษทีพี่โทษทีพี่โทษทีโทษทีโทษที
ไม่ได้ใส่ไหนไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เลยไหนใส่อะไรผ้าห้อยตูดเลยวะ
เพื่อนยังไง
เฮ้ยอย่ามาทำเสียแซงนะปะวะ
เพื่อนว่าไงว่าไงเพื่อน
ปล้นไป200,000แล้วยังไม่พอใช่ไหม
เปล่า
แอปแสนนะนี่โจรคนเนี้ย
โจรอยู่ว่ะโดนปล้นของไปเหมือนกัน
ถามว่าใคร
โดนปล้นอะไรอย่ามาทำตัวสอบออยพี่มันบอกว่าโดนปล้นเหมือนกันนะพี่มาปล้นสอบออย
เอาทำไมน้องผมทำเตะน้องผมทำไมอ่ะเตะน้องผมทำไมอ่ะ
อันนี้พี่อันนี้
น้องผมบอกจะน่ารักก็เตะน้องผมทำไม ทำไม โอ้โห
เนิร์กมึงว่าไอ้เหี้ยนี่มันมีแก๊งปะ มึงเอา JK กับ ASAP กระทืบแก๊งแม่งเลยดีปะ
เอาเลยปะล่ะพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วพี่วิลลี่ไปอ้อนวอนมาทำไม
เออจะขอของคืนได้ปะ
ไม่พี่จะอ้อนวอนมาทำไม
ปิดไปแล้วมันปิดไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันปิดไปแล้ว
เราก็รับ
ใครล่ะ
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
อะไรวะ
รับจบเอง
โคตรอยากจะขายแม่งเลยแต่แม่งเอาของไปแล้วด้วย
ไม่ขายได้ขายได้
โดนตำรวจไล่แล้วมึงเก็บมาทำไม อะไร
ใช่เหรอมันเก็บรถเหรอ
ตำรวจบอกอะ
ทำไมวะ
เอ้าโดนดิ
มันยิงยาก็โดนไงโดนแล้วยังไงก็ผิดไงก็โดนก็ต้องโดนอยู่แล้ว
งั้นเรียกเพื่อนเองมา
ไม่ไอโจรโง่ไอโจรโง่สีส้มยืนล้อมไม่กลัวเลยหรือไงฮะ
อะไร
ไม่กลัวเลยไง
ฟังไว้หน่อยเลย
พี่เล่ถ้ามันไม่มีทรงเงี้ยแสดงว่ามันมีแอคอยู่พี่
จัดไป
ไปว่าโคตรควาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ไอ้เหี้ย
โคตรควาย
ไอ้เหี้ย
มึงก็สรรหาดูเนาะ
ไอ้เนิร์กไปปล้นมาไอ้เนิร์กไปปล้นมาไอ้เนิร์กปล้นมา
ควายอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้มันไม่พี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใคร
นี่ไงมึงรู้แล้วนี่ไง
ตอนนี้กูทำไปใหม่วะพี่ ทำงานนี้ไม่เป็นหรือไง
มึงอ่ะเป็นคนชักชวนเลยไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เนิร์ก
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
เก็บรถไงตำรวจเขาไล่ยิงแล้วผมเก็บรถไง
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เป็นไร
เออโอเคน้อง
โอ้มีซอยย่อยเหรอมียิบย่อยเหรอ
เป็นสาขาเลย
ไม่
สาขานี้เกม
ดูส่วนขาป่ะล่ะหัวหน้าหน่วยเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาหัวหน้าหน่วยแต่ละหน่วยเลยออกปล้นกันอ่ะจริง
โอ้ยไอ้เหี้ยเหนื่อยใจว่ะไอ้สัตว์ตำรวจมันกวนต้องตีนนะเว้ยตรงๆ
สุดท้ายไอ้เจ็บ
ตลกแม่งที
สุดท้ายไอ้เจ็บ
ไปตบมันดิมันยืนอยู่นั่นอ่ะยืนโง่อยู่
หิวนะตรงมันหิวอ่ะ
ไอ้บ้องเหรอวะไอ้บ้องปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่บอกไว้ก่อนนะผมไม่เกี่ยวเด้อ
ไม่พอรู้แล้วมันก็ไปตามไม่ได้รู้แล้วมันก็
ไม่ได้ไม่เกี่ยวเด้อ
อย่าบอกนะเนิร์กก็ไปด้วย
แล้วใคร
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
ใครมันใส่ผ้าปิดตูดวะ
ด้วย
ไม่อะไรนะพี่
บอกตอนนี้ไปก็ไม่รู้อยู่ดีป่ะพี่บ๊อบไงพี่บ๊อบไง
เขา
ใส่พาดพี่บ๊อบ
บอกไป
ไม่แต่เนิร์กไม่ได้ไปครับพี่เนิร์กไม่ได้ไป
ไม่มึงอย่าตอแหล
250,000 กองนั้นเนิร์กไม่เกี่ยวเลย
เท่าไหร่นะสรุปโดนปล้นอะไรไปบ้างไม่
โดนเพชรแดงแล้วก็เงินสดไง
คือพี่บ๊อบเนี่ยเขาอย่างเชื่อเลยนะเขาบอกว่าได้แค่40,000เขาไม่พูดถึงเรื่องเพชรเขาบอกเขาไม่พูดถึงเลย
อย่าบอกเพชรแดงที่กูฝากผมไว้นะวิลลี่
แค่เพชรแดงก็คุ้มแล้ว
เป็นพี่นี่พี่แบบ
ได้กาแฟ
ยกเลิกตีเลย จริงไปตีอื่นละตีนี้ไม่ไหว
ต้องหา
เขาเชื่อจัดเลยเว้ยเขาบอกตอนแรกเขาพูดแล้วนะเว้ยว่าได้เพชรแดงมา90 เม็ดแล้วพออยู่กับเนื้อเขาบอกว่าไม่ได้นะเพชรแดงไม่มีได้แค่เงิน40,000เขาบอกไงนะ
อะไรอยู่ไก่เนื้ออะไรครับไก่เนื้ออะไร
ตีนี้ไม่กดแชร์นะ
ถามแค่นี้ตีไปกี่คนตีนี้ตีไปกี่คนเนี่ย
สามคน
จะไปด้วยหรอ
ไม่ไปช่วงนี้ไปไม่ได้ช่วงนี้ไปไม่ได้
เอ้าทำไมอะช่วงนี้เป็นอะไรช่วงนี้ว่างเนี่ยช่วงนี้ว่าง
ช่วงนี้ไม่ว่างช่วงนี้ไม่ว่าง
ดี
เบื้องบน
กูไม่เล่นแล้วอ่ะบาร์เนี่ยไอ้เหี้ยกูไปทางสายกลางเนี่ย
ไม่คือพี่เล่นบาร์ได้แต่พี่ไม่ควรพกของเยอะ
ไม่มึงคงเพชรแดง
ไม่เพชร
ไง
เอ้ย
มึงเอาเพชรแดงไปลงบาร์
ได้ใช่ปะ
ไม่มึงเอาเพชรแดงไปลงบาร์ทำไม
พูดตรงนี้เอาไปเป็น story ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ก็เพราะว่าที่มาเขามาเอาใบไงมาโดนใบ
รู้ไหมเพชรแดงที่กูในตัวกูก็ไปปล้นเขามาอีกทีอ่ะ
โอ้โห เลว เลวสุดๆ
เลวมาก
โจรปล้นโจร
ไม่แล้วใครฆ่าวิลลี่ใครฆ่าวิลลี่ใครฆ่าวิลลี่วะ
พี่บ๊อบไง
โอ้โหวิลลี่
อุ้ยฟรีเลย
ฟรีเลยป้าฟรีเลยป้า
เลยพี่รออะไรอ่ะ
ไม่ถ้าโทรมาหลังไมค์แต่แรกก็ไม่โดนไปแล้วป่ะ
ไม่เลยพี่
ไอ้เนิร์กคิดดูดิไอ้วิลลี่คือแบบว่าตัวนำปล้นนะแต่ตัวเล่นโคตรโง่เลย
ไม่มีอ่ะพี่คิดดูแกวิ่งหนีไปแล้วแกก็พูดว่า พวกมึงนี่เฮียเนาะ แล้วแกก็กระโดดติดแล้วแกก็ตาย
เลือดกูแม่ง มีอยู่ติ่งเดียวอ่ะยาก็ปั๊มไม่ลงไอ้เหี้ยลืมเอาใส่ช่อง
อ้าว
คนแทงสองทีตายอ่ะ
พกของก็เยอะของก็ไม่เตรียมพร้อมอ่ะดูเอาอ่ะดูเอาเฮ้ยอ่ะจริง
สมควรแล้วล่ะ
โจรปล้นโจรนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไม่นึกแต่ถามช่วงนี้แก๊งเก็บใบเหลืองกันเหรอ
รออะไรอ่ะ
เก็บ stack เหรอเก็บ stack เหรอ
โคตรเสี่ยงเลยอ่ะการปล้นนะพี่
เห็น
เมื่อวานกระโดดไปสามอะ
ทุกวันเลย เห็นทุกวันเลย
รออะไรอ่ะโคตรเสี่ยงเลยอ่ะพี่การปล้น
วันนี้นี่ตีไหนอีกนี่ตีไหน
นี่ตีไหนอีกเนี่ยนี่ตีเดียวปะเนี่ย
ตีนี้ปะเนี่ยตีนี้ตีปะเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่รู้จัก
สีเดียวเลยแต่ก่อนสีเดียวเลยนะ
ไม่รู้จักอ๋อ
เกาะดำ
Let's go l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 et's go ไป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 ต่อกันดีกว่าพวกเราไป
ตีใหม่เริ่มนะ
เฮ้ยหน้าเวทีมันรู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เจอกันเจอกันเจอกันพี่เจอกันครับเจอกัน
go go go
แม่งจะหูแก๊งเราโดนใบกันทุกวันเลยว่ะพี่
แล้วพี่โดนได้ไง
โดนเก็บรถไงเอาคันนี้ขับแล้วตำรวจมันคือพี่ซ่อมแล้วรอบนึงไว้แล้วตำรวจมันยิงร้อยอีกพี่ก็เลยรำคาญมันพี่เลยเก็บ มันผิดไงมันห้ามเก็บมันเป็นหลักฐานของตำรวจเขาไง